นิกกี้มีงานอีเวนต์ Welcome to the Club ของ เอฟ ซี Mobile ที่สยามสแควร์วันซอยเจ็ดตอนสี่โมงเย็นใครว่างไปเจอกันได้นะ และนี่คือการรีวิวชีวิตการเป็นนักแสดงของเพื่อนซี้นายน้อยอย่างแจ็คแฟนฉันขณะที่ขับรถไปทำงานมีฮาด้วย
ชีวิตของการเป็นนักแสดง ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ตีสี่ครับ ตีสี่ครึ่ง ตื่นตีสี่อ่า ไปอาบน้ำนะครับ แล้วก็ไป ไปล้างหน้าแปรงเอ้ย ก็รวมกันกับอาบน้ำนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเดินทางไป ถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ เอ่อถามว่า เหนื่อยไหมนะครับ ง่วงไหม นะครับ ไม่ง่วงครับ แล้วก็ไม่เหนื่อยครับ คือมีเป้าหมายครับ มีเป้าหมายแล้วก็ เอ่อ ขอ ขอขับรถก่อนนะครับ งงไปหมดละ
โกรันสวยมากเมื่อเต้นบัลเล่ที่มีเพื่อนๆเรียก feel ให้แบบสุดๆ ผลลัพธ์ที่ได้คือ ปิดท้ายด้วยภาพที่ซอได้โพสต์เมื่อไปเช็คอิน แต่ละที่ว้าวมาก